แกจะถือบัญชีเองพอลูกเบิร์ดออกชื่อถึงกันเออนั่งรถเครื่องมาเลยแล้วจะลงครัวให้ไปบอกไว้ โอ้ยพูนเป็นไล่เรื่อง มึงไปแล่ที่ว่ามีการเคลื่อนไหวไหม อ๋อลุงน้องให้มาเร็วกับหนึ่งรอยอ๋อกราบขอบพระคุณครับลุงน้องให้มาเร็วกับหนึ่งรอยเออเก็บไว้ดีแกว่าวันเผาแกไม่ได้เปยโอ้ ยานจะเมืองเสือลุดนั่น ไปแล่ที่นู่น ว่ายังเคยมาด้วยมั้ง ได้มาเร็วนะครับลุงน้องนะครับในคณะปาสันหนังชื่ออยู่ว่าเขาบัญชีเดียวกันอ๋อ ไม่รู้เมียกูมาถือกดเปล่า เออ ไม่ได้ตัวเดียวกูโยเดี๋ยวนั่งมีปันลุงแล้ว เดี๋ยวแม่บูนู่ไม่ได้วัวบูเอง บ้าครันกูเลยเลย เออนายพูดนี่ถือว่าชัดเจนโอ้แต่ว่าผมโยกับเมียเนอะรบกันวันสามเวลาหลังอาหาร ปันเรือนายพูดว่าด่ากันนี่กับจันอ๋อกับนายพูดมาเจ้าค่ะด่ากันเออคิดอีกข้าเมียวันไปรบ มึงนี่คิดอีกข้าเมียอันเนี่ยพระเจ้าค่ะผมไม่ดีทำปรือมาปรึกษาลุงเขี้ยวลุงเขี้ยว เขี้ยวน้อย เขี้ยวชนิดชนิดชนิด สามีของปาสุนี ว่านี่ผมมีคิดอีฆ่าเมียทำปรือมั้งลุงเขี้ยว ลุงเขี้ยวว่าปรือไอ้พูดเออติ๊กน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเตารีดผ้าออกใส่แขวนร้อนอ๋อเวลาเมียทำงานแขวนได้โชดพระเจ้าค่ะคืนนั้นผมโปกเรียบร้อยแม็ดติ๊กน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเตารีดผ้าจนเสือไม้ไม่ถึงหัวรุงนอนชักน้ำลายเป็นเปลือกเมียผมเพรือว่านาทีผมเพนหุงข้าวรีดผ้าโอ้ เอ้ย เอ้ยไม่ตีตำปรือทีนี้ผมมาปรึกษานี่แล้วปรึกษาเคยเน้นพูนปรึกษาผู้ใหญ่มานพผู้ใหญ่มานพ จัดเจนคนนี้ใจกว้างผู้ใหญ่มานพนกแก้ว ว่าผู้ใหญ่นี่ผมนี่ข้าเมียตำปรือได้มั้งนี่ ผู้ใหญ่ว่าปรือผู้ใหญ่ว่าพูนเออเวลาเมียอาบน้ำมันเอาปืนเล็งไปตีหัวนมข้างซ้ายแล้วยิงเลยอ๋อ เพราะว่าหัวนมข้างซ้ายมันตรงกับหัวใจพอดีนั่นแหละพระเจ้าค่ะ ผมเมียอาบน้ำคืนนั้นเล็งอย่างดีปั๊บผมเมียอาบน้ำทู่สบู่เช็ดล้างตัวเช็ดกำลังช่วยผมผมโจปืนลูกซองยาวยิงโป้ง ถูก หัวนมถูกพอเหยียวรู้เพื่อว่าเมียชาตินมยานถึงพอเหยียวไป บ้าครันเดี๋ยวแลกเหลืองบ้าบ้า เออนายพูดนี่พูดถึงว่าเมียรักโอ้รักไปเจ้าค่ะ เมียมึงเจอเปื้อพูดไม่วันพบอ๋อชื่อเขียนยากไปเจ้าค่ะไม่ใช่บอกทุก เมียชื่อพลื้อเดี๋ยวชื่อเขียนยากมันชื่อยึกยืยบึกบึยตึงตึงบึงไปเจ้าค่ะ เออชื่อนายอำเภอเป็นลมมาได้ยายลายาลมนั่งเพราะไหม เออ อ๋อยึกยุยบึกบึยตึงตึงบึงฮะเนี่ยไปเจ้าค่ะ อยู่ช่วยเลยเมียฉัน อ๋ออยู่ดีนายพูน อยู่ดีกับเรือแต่ว่าเมียฉันมันมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปั้นเพื่อน้ำไม่อาบควันไม่เปลงเปลงไม่ทาผมไม่วี่แล้วก็ฮีฮีไม่ล้าง อ่าแล้วไม่อาบรามพืชอันใส่ปลาทุ่งพื้นนั้นอยู่แปดปีเดียว โตตั้งไว้แค่โบเรียกว่ากูเดินดุดเล็บลุดหยัดแม่มนึกว่าจังจี้ ก็เลี้ยวเออปลาทุ่งเมียบ้าใคร อ๋อเมียนายพูนมาเยาค่ะเดี๋ยวเที่ยงไอ้ตายเดี๋ยวหึ่งแขตายหึ่งเมียผม อ๋อเมียนายพูนนี่หึ่งกันโอ้ยหึ่งอีตาย เอ้ยแต่ไม่ดีทำปลื้อไปเยากับเมียผมถึงหึ่ง ผมมาปรึกษากำนันเสรีอ๋อนายพูนมาปรึกษากำนันเสรีไปเยาค่ะว่าผมมีไปนอนกับแม่ไม้แต่เมียหึ่งอีตายทำปลื้อได้มั่งท่านกำนันท่านกำนันเสรีว่าปลื้อท่านกำนันเสรีว่าพูนเออเวลามึงไปนอนกับเมียกับยิ่งอื่นแค่น้อยยังสื่อแผ่นซีดีปลาชวดพี่ไว้ในรถจักแผ่นวะ เพื่อเวลาเมียตูตามได้ก้าวไปเปิดในรถแล้วบอกว่าอยู่งานศพอ๋อเก่งแล้วไปเยาค่ะ วันนั้นพาเด็กพานิดไปนอนบังกะลูเมียถูกกลิ้งเล่นเข้าในรถแย่งเพ่นซีดีปลาชวดพี่กุศลาธรรมมาเมียว่าอยู่ไหนอะเว้ยว่าดีดีดีอยู่งานศพดีว่างไปเลยว่างไปเลยไม่สงสัยอ๋อฉลาดพระเจ้าค่ะ ทำปนันอยู่จังอู้ ทำอยู่บ่อยนายพูนทำอยู่บ่อย วันนั้นเลยพระเจ้าค่ะวันนี้ชิบไม่พาเด็ก อาชีวะไปนอนกับฉันนะเมียตู้กลิ้ง ตกใจเหยียดผมโดยความตกใจนั้นลิบอ้าไม่พบเล่นลงมาได้เค็ดเม็ดก้าวไปถึงในรถแย่งเพื่อนที่ดีพระชวดพี่กุศลาธรรมาเมียว่าอยู่ไหนอะเว้ยว่าเด้เด้เด้อยู่งานชอบเด้อยู่งานชอบเมียว่าโอ้ร้อยนะพระบันมึงที่ห้าวัวรุงกระชวดไอ้เปรตนะ เหยียดแม่มลบมาเรือนเมียสัตว์กับเล็กคูด เอาวักจงมาเลยไม่ลบบึด อ๋อ เมียนี่อึ้งอึ้งไปเยาวกาไอ้ไม่ตีตำรื้อทีหลังมันไม่ใจเชื่อใจแล้ว อ๋อไม่เชื่อใจแล้วกับนายพูนไปเยาวกามันหลากชานเข้าไปในห้องมันช่วยเคยฉันได้เช่งแล้วมันโอบเปงคลุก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 แล้วมันอุบมันว่าตามใจเตอนนี้ไปไหนลบมาฉันเปิดเล่เปงต้องยังอยู่แล้วพวกมีโมเฉยเพื่อเพราะว่าเวลาผมไปนอนกับยิ่งกับผมถือเปงใส่รถไว้สักปองเลยอ๋อ ฉลาดพูดเรางั้นเนี่ยพระเจ้าค่ะวันนั้นป่าเมไม้ไปนอนบังกะลูพอมีพอนอนเช็ดช่วยก็ได้เอาแปรงคลุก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 เดินเข้าบ้านเมียว่ามานี่ก่อน มาเล่ที่แปลงยังโยไหมไปตึงเปิดให้เล่อ๋อแปลงยังโยแปลงยังโยไปนอนได้อ๋อฉลาดไอ้พูดมึงอันเนี่ยพระเจ้าค่ะแต่ดูวันชิไม้มันลาว เพื่อป้าเด็กไปนอนกับโรงแรม ที่นี่ป้าไปชงเช็ดเลวเปงในรถกาเม็ด ฮ่าช่วงนั้นช่วงโควิดร้านกาปิดชาติเซเว่นปิดหมดกับอ้าถั่วเม็ดว่าได้ถือเปงชักบงกับไม่พบกับกับผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเว้นปองปิกเตยบนโตนึกว่าปองแปง ยืมมากลุกเตือนว่าเตือนเชื่อไหมว่าเมียไม่ทันเปิดเล่เพื่อปลิ้นเป็นกอบจริงแล้วไป ไอ้พี่นี่จะมาเล่ากูฮักยู่ ฮะนี่จะเล่ไม่ได้ทำเพื่อเดี๋ยวเรียมเรียมเป็น ไปไปไหนพูดวันนี้เดินทางนะฮะ อย่าให้เป็นการเสียเวลาได้พระพุทธเจ้าค่ะแล้วถ้าฐานดาบสรับโทษในเรื่องไสยเวทไสยศาสตร์เดินทางกลับมาบอกเราทันทีได้พระพุทธเจ้าค่ะจึงส่วนงบในการเดินทางไอ้จ้า ตั้งใจเหี่ยวเบียร์เจ้าเมือง เออเบียร์ได้ใส่นางคือวัด ไปเถอะแล้ว เห็นไหมมันตามตุ่มตามตุ่มนี่โบบานเรา เหมือนโบโตโตเนี่ย ตามตุ่ม เอ้ยเดินไปปืนนานๆมาเที่ยวนี้ ไม่รู้ไปไหนเราเดินไปเรื่อยเอ้ย เดินปือเดินปือ พอผู้ใหญ่สมเกียรติต่อเดียวก็ออกสามร้อย ใจตึงอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านเรานั้นผู้ใหญ่สมเกียรติ งวนสนน่ารักคนนี้เดินไปปือผีเบา ร้อยกว่าป้าเดินไปเรื่อยตามใจพบก็เออ อืม อย่าปน พันใหญ่ห้องแล้วก็ยวกสักต้นละ เออ เด็กมากเรื่องงานนี้ โรเคยหน้าพี่น้องนั่งเพชรมามั่งแล้ว เห็ดแม่มดังเครื่องดำไอเครื่องตัดหญ้าเนี่ย ไม่นะจำเจ้าอ๋อ อืด เชยได้มึง เชยเต็ดว้า เชยเต็ดเป็นตัวไม่เย้ยตัวไม่เย้ยแต่ว่าใกล้เจ้าเพื่อนอ๋อ ตัวไม่เย้ยแต่ใกล้เจ้าเพื่อนครับนั่งเป็ดว่าแกตายมุกไม่ไม่เคยแสดงมาก่อนเลยว้า อ๋อชีวิตยังมีค่าอย่ามาชาบเดนเต็ดนะว้า ผู้หญิงถ้าไม่อยากเจ็บจิ้มอย่ามายิ้มให้เดนเต็ดหัวกระเทยถ้าไม่อยากเจ็บโบงอย่าก้องโค้งให้เดนเต็ดนะหัว แรงเร็วนั่งเพชรจนไม่ทันเอ้ยร้อยแล้ว เอิดขาด เออ ร้อยได้ของเรากาดิเกอกาดิเกอวะ เออจริงมึงโยมันรถจักรยานเลยเพื่อนาทีบแหละ ลุงอยู่มันมาพราวอ่อนเลยปัดเรือหน้าเชียงไงหน้าเชียงไงเชียงลุงไงอ๋อ มึงอยู่มันน้ำมันล่มเลยเพื่อ นาโคกไงนาโคกเลยอ๋อ ลุงอยู่มันน้ำวันเกิดเพื่อนาเค้กนี่เค้กกับคว้านี่อ๋อขยี้จังเลยนะเออนั่งเผ็ดกันไม่ทันกูบอกแต่ว่าเนี่ยมุกเนี้ย อ๋ออ้วนตายโอ่งไปแล้วจ้างช่วงโรย โรยขาดไม่ไปโรงเรียนวันนี้คลานไปว้าพรื้เดี๋ยวคลานไปรบกับครูว้า มึงนี่รบกับครูครับ รบกับแกเรื่องอะไรครูสอนมั่วไอ้ใจอ้อม ครูสอนมั่วสอนเพื่อ ไม่รู้อะไรครูเข้ามาสอนเราปรำตีทุบปักเดียวอันเด็กชาวอะไรว่าทุบนุยที่อย่างนี้ ทุบเฉยครูเข้ามาถึงสอนนักเรียนสัตว์น้ำมีอะไรมั่งตอบมาอย่าให้ซ้ำกันแต่ซ้ำครูตีนุยหนังอยู่ล่างเผือนไอ้คนข้างหน้าว่าปลาครับหอยครับกุ้งครับ ปลาหมึกครับแต่พอมาถึงนุยนุยนึกไม่ออกอ๋อพอมาถึงมึงมึงนึกไม่ออกครับมาถึงตามนุยเด็กชายแนนแต่สัตว์น้ำมีอะไรบ้างพอเราตอบยันเคตายมึงตอบว่าพลือดิครูได้ยันผมว่าผีปลายครับอ๋อ ครูยันชุดออกทางหน้าต่างเลยอ๋อร้อยจริงไม่น่ายันเลยกับมึงเออเพื่อนพอชัดๆยังยันนุยได้ ร้อยกว่าป้าพออีกวิชาหนึ่งแล้วครูปรำตียันนุยเออพออีกวิชาหนึ่งแล้วเพื่อนปรำตีทีบปั้นปลื้อเพื่อนปรำตีทีบอ๋อไม่ที่จำปลื้อวันนั้นครูเข้ามาถึงซ่อนอ๋อครูเข้ามาถึงซ่อนเอ๊ะครูว่านักเรียนโตขึ้นนักเรียนจะเป็นอะไร อ๋อโตขึ้นจะเป็นอะไรเออมาถึงข้างนอกนู่นไอ้ข้างหน้านู่นที่หนังกันอยู่เป็นพยาบาลค่ะเป็นหมอค่ะเป็นตำรวจครับเป็นทหารค่ะตอบไม่ใช่ซ้ำกันเป็นอ๋อตอบไม่ซ้ำกันเพ่เอ๊ะพอมาถึงข้างนุยนุยหนังอยู่ข้างเด็กยิ่งชมชี่อ๋อมึงหนังอยู่ข้างเด็กยิ่งชมชี่เออมาถึงท่ามเด็กยิ่งชมชี่ก่อนครูท่ามเด็กยิ่งชมชี่ก่อนครับ เด็กยิ่งครูท่ามมาพรือเด็กหญิงสมศรีโตขึ้นเธอจะเป็นอะไร เด็กหญิงสมศรีตอบว่าพรือคุณครูคะหนูอยากจะมีสามีที่ดีมีลูกที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นถึงสักพักครูหันมาถึงถามนุยถามว่าพรือเด็กชายเนนแต่โตขึ้นเธอจะเป็นอะไร อ๋อโตขึ้นเธอจะเป็นอะไรเออพอนุยตอบแต่ว่าในสมศรียันแค่ตายมึงตอบว่าเรือสมศรีดีได้ยันผมว่าคุณครูครับผมจะทำความฝันสมศรีให้เป็นความจริงโอ้ ยันนุยแก่ตายจนว่า เอ็นได้เลือดยันกับกาวีอ๋อ ได้แล้วยันกับกาวีมควันลุด ไก่ก็ไก่ก็อืดขาด อันหยุดโรงเรียนนั้นไม่รู้ว่าครูให้การบ้านมามั่งไหมให้มาลุยว้า วิชาเลยวิชาภาษาไทยว้า ครูให้ทำอะไรวิชาภาษาไทยให้ชอบทอง ทองไอ้ไรในทองไอ้ลุงควางกร ปานีหาปานา มองเห็นหมาไล่ปูอยู่ ปานีวิ่งไปดูมองเห็นปูกัดหมาตาย ปานีก็ตกใจโดดน้ำตายในรูปูพอพอแล้ว ไอ้รูเปรตไอ้ได้โดดน้ำตายในรูปูไม่ได้ยิน มันเป็นสูตรพิเศษไงอ๋อ เหยียดแม่กูรำคาญข้อนี้มากเลย เหยียดแม่ไม่รู้นักเพชรวางเพลิงวะปรือ อ๋อหัวตายกูบอกไว้ ร้อยขาดเอ้าให้ลุงแกแค้นตอนนั้นตอนทำไมไรนั่นนั่นที่เป็นไหลไล่นี่เป็นไหลไล่ลุงอ๋อที่เป็นไหลไล่นี่มันรอยสักไงนี่เออตันชักอะไรมั่งไงลุงนี่แขนขวาสักทรงองค์นารายณ์ว้าวแขนซ้ายสักชาติราชสีห์หุ้ยขาขวาหมึกสักพยัคฆีว้ายขาซ้ายสักหมีมีกำลังเฮ้ยหน้าอกสักพระโมคคัลลาว้าวพระกวันปิดตาอยู่ข้างหลังเฮ้ยข้างข้างลงอัคระณจังงังว้าวหน้าผากขวางเหล็กก้าเพชรตาแมวไอ้ยา อุ้ยอุ้ยแต่ลุงกันสู้นุยไม่ได้เลยว้าปันพลือที่สู้มึงไม่ได้ก็นุยก็ชักเหมือนแม่เอ้ยเป็นเด็กแถวนี้ชักเลวงั้นไงเคยชักไอ้นั่งเจจะมีล่าชักไอ้ว้า ร้อยก็มึงสักอะไรได้มั้งที่หน้าอกสักไว้ไอรอนแมนว้าที่สองแขนสักโดเรมอนนอนห้อยขาหุ้ยกลางแผ่นหลังสักกัปตันอเมริกาว้าที่สองขาสักมิกกี้เมาส์นอนกวานโอ้ที่หน้าอกสักทอมแอนเจอรี่เฮ้ยใต้สะดือนี้สักมังกรนอนเป็นฐานว้ากลางแผ่นหลังสักพญาหนุมานหุ้ยกลางกระบาลนุ้ยไม่ได้สักทำไมอ่ะอยาก fuck you <laughs> fuck you fuck you โอ้ยมันกูเทพตายจริงไอ้โลเขาอยู่ แม่ว่ายืน fuck you บ้ากัน ลุงเฉย ลุงรู้ไหมว่าแม่น้ำมันแม่น้ำมันตามจริงกันมันมีโพน้ำกันอ๋อนี่เออ แม่น้ำมันเออแต่อ่ามันมีโพน้ำด้วยแต่เขาวันไม่ได้เรียกโพน้ำอ๋อแล้วเขาเรียกอะไรอะน้ำป่าป้าอ๋อ อย่าเรียกไอ้น้ำปลาป้าไอ้เปรตเออไม่ใช่น้ำปลาป้า เดี๋ยวรู้รู้เรื่องเรื่องเป็น อันวันนี้ไปไหนโต ไว้หม้อนัดอ๋อหม้อนัดครับ แล้วไปทำไรหมอนัดเรียกว่าได้แม่พาหนุ่ยไปหาหมออ๋อแม่พามึงไปหาหมอครับแม่ว่ามึงเป็นอะไรเลยฮะแม่ว่ามึงเป็นอะไรเลยแม่ว่าหนุ่ยเคยเอียดอ๋อ แม่ว่ามึงเคยเอียดครับทีนี้ไปหาหมอมันไปโรงพยาบาลรวมเพชรอ๋อไปหาหมอถึงหมอว่าปรือมั่งหมอว่าไอ้กินไข่ต้มวันน้อยอ๋อหมอว่าไอ้กินไข่ต้มวันน้อยครับรับมาถึงเรือนแม่ต้มชิบน้อยว้า มึงเป็นเด็กกินก็ไปพลื้อตั้งสิบหน่วยเขาได้ตายร่อนขึ้นตายโอ่งนะกินก็ไปพลื้อตั้งสิบหน่วยไม่นี่กินหน่วยเดียวนี่ที่เลื่อนพออ๋อ เห็นไหมผมนักว่ามันเลื่อนกันแล้ว ดีดีเพนกูได้เลย เออนี่เรียนหนังสือเรียนครับลุงครับว้า ร้อยจริงของเขา เออ ในลองทองเพลงภาษาอังกฤษได้มั้งไหมบายบายร้องเลย A B C D E F E F G E เอาชัดมา เสียตายจริงมา E F G E หรือครันให้เดินไปเรื่อยพี่น้องเออพอเคยอย่ารำคาญ พี่น้องตั้งเพนเอ้ย เดินไปเรื่อยเรื่อย เอ้ยรู้พอเคยแล้วมั้งเอ้ย เอ้ยแม่มาอยู่ช่วยเป็นอันนี้วะ อยู่ร้อยขึ้นแล้วคนหนึ่งแล้ว สวยจังกว่าผ้าอยู่มาองเลย เห็นไหมไม่รู้ว่าเย้าว่าย้อนคนว่าอีนอนคนมา เคยอันนี้นาพรมาไอ้นาพร เออนาพร เมียนานั่นแหละคนนี้ชัดเจนใจถึงเหมือนกันนะ โรยได้ยินเสียงแล้วก็ รับรองรางวัลนั่งนี่ไม่เคยพลาด ค่อยอยู่ช่วยจังหรือว่าปารี ไอ้ยาอยู่งามจังทักทายคนนะไม่ใช่คนบ้านเราสวัสดีครับชาวลีค่ะว้าว อยู่งามจังเลยสวัสดีนะชาวลีค่ะ เออ แม่มโยมันตายหอยขมเลยนะปากเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออมราค่ะว้าวชื่อคล้องกับพี่เลยพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออมมาพลึกครับอ๋อ พอเริ่มถึงกำเดินไม่ได้ทันทีของกูไม่ปลื้อ จีบไปก่อนโอ้ยอยู่สวยจังเลย ยังมีแฟนและอย่างนี้ยังไม่มีแฟนยังบริสุทธิ์ปราศจากเรื่องกิเลสเศร้าหมองทั้งหลายดีเลยมาพบกับพี่ทำไมพี่ก็ตรัสรู้ถูกท้วนดีแล้ว เดี๋ยวไปอีเบอีจักรีอีกันนู่นนะบ้านรูดตรงนู้นแหละอุ้ยน่ารัก อ๋อไม่เคยมีแควนไม่เคยมีแควนเฮีย อยู่สวยจังเลยไม่ทราบว่าพี่เนี่ยขอจีบได้หรือเปล่า พี่จะจีบหนูใช่ชาบายมากไอ้ยา ถ้าอยู่เมืองนอกพี่จะซื้อของไปเอาใจแต่ตอนนี้อยู่เมืองไทยทำไมเอาไปแค่ I love you ได้กูเดี๋ยวเดียว น้องจ๋าค่ะไอคำแรกให้เธอเป็นเจ้าของว้าว love คำสองให้เธอเป็นของขวัญว้าว you คำสามให้เธอเป็นรางวัล I love you รวมกันฉันรักเธออ้าว ได้กูต่อเดียวแน่นอน น้องคะไม่ต้องเติมไม่เต็มหรอกล้างให้หายเค็มก็พอว้าวแน่นอนต่อเดียวน้องคะพี่ไม่มีรถเบนซ์นะทำไมอะพี่มีแต่พาเบนซ์เอาไหม ตายกูบอกชุดนี้นั่งเจดจดแล้ว น้องคะไหนลองนับหนึ่งถึงห้าชี้หนึ่งสองสามสี่ห้าครบยังครบแล้วครบแล้วก็อย่าเลิกนะ ได้กูต่อเดียว พี่ลองนับหนึ่งถึงล้านสิอ๋อนับทำไมอ่ะนับหนึ่งถึงล้านนับแล้วก็ไม่ครบนั่นชีนับทำไมอ่ะนับแล้วก็ไม่ครบเอาลูกเอา หลุดลบชาติ เอ้ยนี่แสดงว่าพี่นี่ไม่เคยมีแควนไม่เคยมีแควนสาบานในกว่าป่าหมอมไปดิ พี่นี่เป็นคนตรงๆนะบริสุทธิ์มากอ๋อพี่จะจีบหนูใช่พี่ไม่เคยมีลูกมีเมียชาติเปรตชาติอุบาทกูให้มาซื้อนมโลกมายืนจีบอีนี่อยู่ไอ้เปรตนี่ต้องตายห้องสักวันไอ้เปรตเออไอ้ช้างว่าไอ้ช้างเนี่ยไอ้ควายควันไอ้ชิบโลชนไอ้ควายเออมึงนี่แล้วคือว่าไม่ต้องไม่ต้องพูดคนใช้ร้อยพอกจากมาแล้วพันนี้เพ่คือว่าเพราะมันไม่ต้องพูดกูแล้วเกลียดตลอดคนใช้แล้วพันนี้คือเพราะนี่มันไม่ต้องแรงไอ้เปรตเออคือคือเนี่ยเนี่ยเนี่ย คือ คือพวกมีตามถ้าว่าอะไร ตามมาเตือนนั่นก็ อ๋อโทษที่ก็นึกว่าพวกฉันโอ้ เอ้ยปองแสงลังลายเลย และพระจอมพงษ์องค์นาย เลยเฮมา บาพิษ และพระจอมพงองค์นารามหาบพิตร และฟ้ารนฤทธิ์เรืองรุมมาแถวก็ยังกลุ่มอยู่นักนะ จุงคอน้องจุงคอนาง คืนข้าวปลางปลาและจะค้างคานี่ไอ้นะ เพราะว่าเรื่องข้างหลังมันยังยาว และจากข้างคานี่ยายนะ เพราะว่าเรื่องข้างหลังมันยังยาว